รองเท้าตัวเองครับตำรวจแห่งประเทศไทยครับดูกรอกน้ำใส่เพื่อจะให้มันลอยนะครับ น่าสงสารมากที่ชัยภูมินะครับ <laughs> น่าสงสารครับอะไรก็ไม่มีตักใช้รองเท้าแกตักโอ้ชีวิตน่าสงสาร ดูขนาดร้อยตำรวจเอกนี่นี่ หาถังก็ไม่ได้กูตายนู่น <laughs> สองคนเลยโอ้ยที่ชัยภูมินะครับหนักหนาสากันนี่สู่แยกทางเข้าเมือง อะไรก็จะปลิวไปเมื่อเนี่ยครับวีรกรรมตำรวจทหารมาช้ามาก ยังไม่เห็นสักคันหนึ่ง นี่จะรอเขาไปบ่ายบ่ายหนึ่งบ่ายสองแล้ว โอ้ เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อ ดีโตนตำรวจจังเหรอวะนี่เนี่ย สองที่เลยดูดิโอ้ยน่าสงสารแท้ นี่ครับตำรวจไทย ยามช่วยเหลือประชาชนจะกั้นไม่ให้มันปลิวจะได้ไม่ให้เขาเข้าน้ำมันจะท่วมนู่นตรงนู้นอีกคนนึงคนโอ้ เห็นเอาไปสองขั้นเลยเนี่ย เด้อแค่นี้ก่อนเด้อ